กระเป๋าแฟชั่นทหารพรานเป็นยังไง ไปดูกันนี่นะครับก็จะแสวงเครื่องมาจากกระสอบทรายนะครับ กระสอบทรายที่เราเห็นนะครับ ทั่วไปเนาะก็จะเอามาทำเป็นกระเป๋านะครับ ก็รีเวทนะครับ อันนี้คือทำกันทุกคนนะอยู่ที่ใครจะใช้อะไรนะครับ แต่อันนี้เป็นวัสดุที่นะครับทนทานนะครับ แล้วก็ทำง่ายนะครับ หาง่ายนะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะสะดวกในการใช้โอเค อย่างแรกนะครับ เราพับครึ่งหนึ่งแล้วก็ตัดนะตัดเพื่อให้มันเป็น กระเป๋านะครับ ที่เราตัดเสร็จแล้วครับ มันก็จะเหลือนะครับ ครึ่งหนึ่งอย่างนี้ถูกไหมเราก็จะพับนะครับ พับแล้วก็นะครับทำยังไงนะครับ แล้วก็เอาธูปจี้นะจี้เพื่อเก็บรายละเอียดนะครับ ในขอบนี้นะครับโอเคครับแล้วสำหรับไอ้นี้นะครับ หัวที่เราตัดออกไปแล้วนะครับ มันก็จะเป็นงี้ถูกไหม มันก็จะทะลุกันอย่างนี้เนาะอันนี้ไม่ได้ทิ้งนะ อันนี้ก็จะทำเป็นสายสะพายนะครับ สาเหตุที่เราต้องเก็บนะครับ เห็นไหมครับไอ้นี้มันจะเป็นฝอยๆอย่างนี้นะครับ เป็นฝอยอย่างนี้นะครับ คือเราจะเก็บเพื่อไม่ให้ ฝอยของกระสอบมันหลุดนะครับ ผมเอาไฟลนตรงนี้นิดนึงเนาะเพื่อไม่ให้ไอ้นี่นะครับ เชือกที่อยู่ข้างในนี้มันลุ่ยออกมาเนาะแล้วก็ทำการ เก็บนะเก็บพับเข้าไปข้างในนะครับ การเย็บของผมนะก็คือใช้ความร้อนนะครับ จากธูปนะครับ จี้ลงไปนะครับ เพื่อให้ยางละลายนะครับ แล้วมันก็จะติดกันเนาะอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ นี่เป็นขณะนี้เสร็จแล้วนะครับสำหรับกระเป๋าเห็นไหมผมจะเก็บขอบนะครับ นี่มันก็จะเอาธูปจี้นะครับ เพราะว่าอยู่ในป่าแบบนี้นะครับ มันไม่มีไฟ มันไม่มีบัตรกีนะครับ ใช้บัตรกีไม่ได้นะก็เลยทำไมไม่ใช้เหล็กเหล็กมันเสียเวลาผมเลยถนัดธูปก็เลยใช้ธูปนะเห็นไหมต่อไปเราจะทำสายสะพายนะครับไปแล้วนะครับ เราก็มาเก็บด้วยเทียนเหมือนเดิมนะเก็บสายก่อน ไม่ให้มันรุ่ยครับ นี่เก็บให้มันดีนะครับ ความสวยด้วยแล้วก็ไม่ให้มันรุ่ยออกด้วยเอาครับหลังจากที่เราเสร็จแล้วนะครับ ก็จะทำกระเป๋ากันเลย อันนี้สายนะ อันนี้กระเป๋านะจะทำยังไงนะครับ เราก็จะเจาะเชือกไอเจาะรูตรงนี้ครับ2รูนะครับ ก็2ฝั่งเลยนะครับ แล้วก็เจาะตรงนี้เช่นเดียวกัน แล้วก็นำเชือกมาร้อยนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดู จะไล่เก็บสายนะครับ พวกนี้ให้หมดเนาะให้เป็นแบบเหมือนกับที่ทำกระเป๋าตอนแรกนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าไล่เก็บเสร็จแล้วจะไปขั้นตอนไหนต่อนะเห็นไหมพอไล่เก็บเสร็จมันก็จะเป็นสายแบบนี้เนาะเดี๋ยวผมขอเก็บให้มันหมดก่อนนะครับ ก็ซึ่งใช้ธูป นี่ครับได้แล้วครับ กระเป๋าแฟชั่นทหารพรานนะครับทำง่ายๆนะครับ ใช้ประโยชน์ได้ดีเนาะทนทาน ถามว่าทำไมไม่ใช้กระเป๋าซื้อกระเป๋ามาดีๆนะครับ ไม่ชอบนะครับชอบแบบนี้นะครับ จบนะครับ ก็เป็นกระเป๋าหนึ่งใบนะครับ ที่ใช้ประโยชน์ได้จริงนะแล้วก็ใช้ในปัจจุบันนะครับ เป็นวิถีชีวิตนะครับ โอเคครับ ก็คลิปหน้าครับพาไปทำอะไรนะครับ เดี๋ยว ไปดูกัน